ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพอกนะคะได้ให้เกียรติขึ้นมอบของรางวัลให้กับผู้เข้าประกวดของเราค่ะขอเรียนเชิญค่ะ วันนี้นะคะปลาบปลื้มใจมากนะคะกับความตั้งใจของนักเรียนของเรานะคะ ทุกคนตั้งใจมากนะคะคุณครูมีแต่ชุดสวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอดจริงๆเลยนะคะปีนี้สมกับการรอคอยนะคะโอ้โหนักเรียนทุกคนมีความตั้งใจนะคะคุณครูแอบดูทุกห้องมีความรักสามัคคีช่วยเหลือกันนะคะเราทำกิจกรรมเป็นห้องจริงๆนะคะรวมทั้งคุณครูด้วย คุณครูแอบไป แอบไปส่องนะคะแอบไปส่องไอเดียของแต่ละห้องนี้ก็คือสุดยอดมากๆเลยนะคะ ทั้งคุณครูทั้งนักเรียนนะคะเราก็ร่วมใจกันรวมไปถึงท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ มีการส่งเสริมนะคะให้พวกเราแสดงออก ในส่วนของความสาม